มาก ไม่ใส่คลิป ที่ไทยบ้านนอก
มันเอาแก้วน้ำลงไป เอาลง
ไม่เป็นมือถือมา
คุณ
เก้า
คุณ
เนี่ย
คุณแพรเด้อ
พ่อเลยกินให้
เอาหลอดมันออกยกเลยผม โอ้ เออขยะขยะแล้ว
ทอดไก่ทอดลงมามันทอด
คุณมณีนะครับหัวใจมาคุณว้าวท่านนะคุณ ปรอครับ เครื่องกินข้าว
นี่จะปรับเสมอด้วยปรับเสมอประมาณ
เท่พี่ รับบางทีแต่ประเทศ
วันนี้เพิ่งสิเท่ไปที่กันที่กันดินมันไม่
เท่เลยเท่นี่ได้อีกชั้นนึงนี่ปูน
ไปที่
รับไปเสมอแล้วก็เท่เลยไป เท่ไปเท่ไหน
20 เส้นแล้วก็
เจ๊บอกมันต้องอย่างนี้สิ
เฮ้ย บนน้ำลงไป น้ำลงน้ำลงจะไปนะน้ำลงพื้นก่อนพื้นก่อน
นะ
ขาเป็นกองอาทิตย์กระดาษขาอ่อนอ่อน
สงสัยเพิ่นเมื่อยแล้วขา เข่าอ่อน
เคยเฮ็ดจะบ่งานปูนนะ
เขาต้องการ
ฮะ
มองไอ้ร้อยปูน
เคยเฮ็ดจะบ่
บอกเลยครับ
หาไปกิน
ครับ
แต่เมียบ่เคยมีก็ยังหัดอันนี้
นั่น
พี่นภาสวัสดี
ลงสมุดขอบปูนหรือเปล่าครับ
เออกดออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำให้ที่เดี๋ยวด้วย ฝาดีกว่าคน ที่เอามาพูดเลย ที่หน้าเดียวกันด้วย
อ๋อ เขาได้ไปตอนบ่ายเลย
บ่ได้กินครับเพราะว่าร้านประสอบ
ไปตอนเย็นไปตอนประมาณ3 โมงนะ
ไม่มีใครได้กินข้าว
ไปตลาดนะ ไปแค่ไปตรงเตางอยพอ
แล้วยังไม่มา
จ้ะเพราะว่าตอนคนนั้นนะเขาเลื่อนไปวันเสาร์ ของเด็กน่ะนะ
แม่
พอจะกินข้าวใช้ระบาด
อันนี้ของคนโต เดี๋ยวไปตรงเตางอยพอ
ใจพลังบอกคุณวันชัยสิริสุขนะฮะ คุณพรบุญแท้เนาะ คุณ นิติรานะ
ดำแล้วครับเทดำเลย
เจ้าก็เดินข้ามอยู่ เตะมัน
พี่แอนไปเปิดน้ำนะครับผม
ครับ
พี่ใช่เอาน้ำใส่กับปูทุกอัน เดี๋ยวปูนมันแห้งเอาน้ำมาใส่คู่เลยครับ คู่มาใส่น้ำเอาน้ำมาใส่น้ำพี่ใช่เอาน้ำไปคู่เลย
เออนี่คือของนะไปนี่ไหม
สวัสดีนะคะทั้งหกท่านนะคะ
410ไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เช้าหน้าต่างแดน FC ไทยบ้านนอกเข้าไปหาป้าดา เมื่อคืนนี้มี3 คน ค่ะขอบคุณค่ะ
เอากระบะบ่ บะใส่น้ำ
คุณโอโป้นะฮะอ้อยลพบุรีหัวใจพลังบวกมานะครับ
แล้วมาที่เอาที่แขกมาดู
โอ้ยเอาซิกแพคมาลงเลยเหรอ คุณจะเอาซิกแพคมาลงเหรอครับ อ๋อ
แค่มันเป็นแฟนนี่คือ
ค่ะไม่ได้ยกของหนักค่ะจ้ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้นตีเตรียมจบ
ดึงออกเลยลุง ผมจะดึงออกได้ขนาด
ป้อน
ค้อนอินบ็อก
โอ้
โอ้
ย
เปล่าไป
คุณสาวเหนือหัวใจมาขอบคุณครับ
พี่ถอยไม่ได้
ไปแซ่น้ำบ่กระบะปูน
เอาจอมาแช่นะ
มาแซ่กันลุงพันไว้ใกล้พี่
เอาจอมาแช่นะเดี๋ยวจะเอากลับบ้านนะ
นะเหล็กผมอยากไปใส่ไหมล่ะ โอ้โห
เอามาลุงพันท่านมาแล้ว
มันไม่ได้เพื่อนตัว
พอแล้วมัน
พอแล้ว
พอแล้ว
เอาเพชรมาเงื่อนบาท
มันจะไปปูกระเบื้องนี่
กระเบื้องมันแล้ว
เจ้าก็เอาเลยลุงพันเอ้ย
บุญญาภานิสกุล
มันบ่แล้วค่าแรงค่าสร้างอยู่
ร่วมด้วยช่วยกัน
อันพวกเจ้าคือว่าบังกล้องคอย
คนละไม้ละมือ
บอกลุงอย่าจับไมค์
ด้วยความขยันขันแข็ง
โอ้
ไปแล้วครับเบื่อชิดครับว่าซั่นว่าเอา
ความสุขและทำในต่อก็สวัสดีครับผม
ด้วยความรักความสามัค้คีที่
ว่าปวดโพอีกเลยนะพวกเจ้าเลยเนาะโอ ยหัวตะไหลให้เบิ่งพวกเจ้าก็สิไปแล้วค่อยก็ไปกันแล้วเอาสำเร็จแล้วเด้อพี่น้อง
สามัคคีที่
เกิด
โอ้
มี
นาทีอยู่เด้อบัดนี้เด้อ
180 ไลค์นะครับขอบคุณ
ต้องโดนลง
ต่อ
ทุกกำลังใจที่
น่าจะลงต้องโดนแล้วเจ้า
กัน
ให้กับออมแอปมานะ
นะหัวได้30
เห็นแล้ว ก็
จาก
นาที
บ่
คนละ
หนึ่ง
สบายใจ
กันดันพัน
เอ้า
ค่ะ
เพราะเป็นอย่างกับ
ไลค์กันนะครับ
โดนชั่วโมงแล้วแม่
ลงใดตัว
เจ้าหัวจะไล่บ่
เออ
หัวตะได้2,000ไหลหนึ่งไหมโอ้ย
ปาด 2,000ไลค์บ่พออยู่เนาะ
กดให้แล้วจ้า
อืม
จ้าเอ๋ว่าซั่นว่า ดีจ้า ประกาศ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 เบิ่ง
ปูกระเบื้องใส่ต่อไป
สาวนาต่างแดนเมื่อคืนมี
ดักลง บ่บอกครับ บ่บอกครับ
เศรษฐีหมื่นล้าน แล้วมี
อ๋อเบิ่งลุง
อุ้ยลุงอันนั้นคือแอนลุง
เฮ็ดงานเด้อ
แล้วมีพี่
ให้พาลุงเบิ่งลุง
ลุง
เมย์
เฮ็ดงานเอาเลยครับเด้อ
อันที่สองไหมแอนไหม
อ๋อ
บ่อันนี้มันเบิ่งมันแอนน่ะ
เข้าไปให้กำลังใจป้าดา
แอนเลยดอกไม้แต่บ่เป็นหยังนะว่าจะปลูกกระเบื้อง
จาก แอดมินไทย
เดี๋ยวจังเอาไอ้ปูนกระเบื้องปรับระดับเอาไหม
แอดมินไทยค่ะอ๋อใช่แล้วค่ะ
เออเพิ่นปลูกกระเบื้องเอาดอก
อืม
สาวนาต่างแดนจำได้ไหมป้า จำได้ไหมไป
เดี๋ยวปีน้ำก็ได้เด้อ
ครับครับปิดเลยครับ
ป้าดา
ฮะแต่มาเบิ่งสิลงแล้วว่าซั่นว่า
จำได้อยู่ค่ะเมื่อคืนนี้นะคะบุญญาภาขอบคุณนะคะแอดมินไทยบ้านนอกเด้
ครับ ครับผมไล่ตะโดนแล้วเจ้าก็หัวตาสิมาเบิ่งว่าสิว่า คือกันได้บัดนี้
อทุกท่านเลยนะคะ
มาเด้อครับเด้อ
กดให้แล้วกดแล้วนะ
เดี๋ยวอยู่ห้องเดี๋ยวอยู่ห้องแอซิดมาเด้อครับเด้อ
คอยออกไปใหม่ก่อน
นี่นะคะ
อย่าไปห้องคุณโดดเลยครับ
บ่มีดานเหรอว่าซั่นว่าเอาพี่น้ำไปออกไปเมืองใหม่เร็วๆ
แม่ดาก็ดีใจนะคะที่แอดมินของพี่ไทยบ้านนอก
พี่เจเอฟสวัสดีค่ะพี่นภาสวัสดีค่ะพี่ออ
ไปเยี่ยมบ้านแม่ดา
ผู้ใดอยากเบิ่งดาก
โต้สวัสดีน้อง
นะคะ
ลงมามา
พรนะคะ
คุณชัย
พี่เพิ่งมาอย่า
สวัสดีค่ะ
ลอง
ไปทั้ง
เพิ่งลงว่า
ให้ลุง
สามคน
ซั่นว่าฝูงหัว
สวัสดีค่ะ
เลยนิ
เปิด
ของบ่าว
สกุลนิสกุล
ฟังครับ
ทำงานบ้าง
ลุง
น้องออโต้ทาน
นะขอรับ
ทำงาน
ข้าวเที่ยงหรือ
ชี้อย่าง
แล้ว
ยัง
เดียวว่าซั่น
ก็ดีค่ะ
เดี๋ยวนะครับแอดมิน
ไว้
จะ
เดี๋ยว
ธรรมดาละ
ได้ไม่
นะครับ
ครับผม
ต้อง
จะ
ผม
คิดอะไร
เฝ้าลงหาหยัง
โหลดคลิปไว้จนลืม
มากใช่แล้วค่ะ
ซุ่มข่อยเว้ากันเองก็ได้
ตั้งแต่มือเสา
ลุงจะให้
ว่าซั่น
คลิปเดียว
ลุงทำงานแบบ
ลืมคลิป
เพิ่งเข้ามา
เพลิน
ไปเลย
สวัสดีจ้าแบบกรุงเทพหนาวเด้อว่าซั่นว่า
แบบไม่ต้องเครียดนะให้ใจอยู่กับงานนะคะ
อยู่นี่เพิ่นก็ฮ้อนแท้
ถ้าไม่ทำงานอยู่
ตัวตาขันได้อเดี๋ยวนี้ว่าหนาว
จะคิด
พี่น้ำสวัสดีค่ะว่าซั่นสวัสดีจ้าทุก
ปา
คนเรา
คน
ด
มัน
หอดลุง
มา
ต้องคิด
ไม่ได้พี่
รวมเลยเด้อว่า
นะคะ
น้องเอ้ย
ซั่น
ไม่คิดไม่ได้แต่ถ้า
คอยบอกเจ้าแล้วไม่มาเหรอว่าซั่นว่า
นอกจากว่าเรามีงานทำเราอาจจะ
อาจจะมีธุระอะไรที่ไหนสักแห่งก็ได้นะครับ
ผม
คิดอยู่กับงาน
ผมเนาะ
ติดธุระ
เนาะ
ก็ทุกคน
อยู่
มันก็จะได้ลืมไปบ้างเป็นบางครั้งบางคราว
ก็อาจจะมีธุระป่าปังทุลักทุเล ไม่ให้ลงว่าซั่นว่าบู๊ย เคยเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไปเนาะหลายคนสิว่าย้านว่าซั่นว่า เฮ็ดไปเนาะหลายคนเขาสิว่าย้านว่าซั่นว่า
จันหอม channel อ้าว
อืม
พิจารณาชิดไม่อาบน้ำมากี่วันแล้วว่าซั่นว่าโอ้มื้อวานข่อยก็อาบน้ำล้างไข่อยู่เด้อ
พี่จันหอม channel สวัสดีค่ะ พี่นิสกุลสวัสดีนะคะ
แต่ว่ามื้อเช้านี่ข่อยบ่กล้าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำสามขัน
พี่จันหอม ขอบคุณนะคะที่แวะมาหาแม่ดาบ่อยๆนะคะมาให้กำลังใจแม่ดาแม่ดากลับขอบพระคุณ
บ่ซื่อหรอก ลุงพลขยันนะพิชิตเพื่อให้คนอยู่
พี่จันหอมมากๆเลยนะคะ
ยูทูบเบอร์ว่าซั่นว่า
พี่จัน
โอ้ย
ฝูงข่อยบ่ให้ลงว่าซั่นเอ้า
หอม channel ใช่
ครับแอดมิน
ให้หัวใจ
ฝูงพวกเจ้าบ่ให้ลง
แป๊บนึง
ใช่ค่ะลุง
บ่ครับ กดให้แล้ว
โอ้ย
สู้ๆนะคะ
จ้าจากดอนเมืองครับผมสวัสดี
โอเคนะครับ
คุณ
ขอบคุณที่
ครับผมขอบคุณ
สมศรี
ยังแวะมาให้กำลัง
นะครับผม
ทหาร
ค่ะ
ใจเสมอ
นะครับ ก็หัวใจ
เรียบร้อยแล้วครับ
นะคะ
พลังบวกมาเนาะ
แอดมิน
พี่แต้วคิดถึงว่าซั่นว่าครับผม
พี่จันหอมบุญญาภาสวัสดีค่ะ
คุณ
นะครับอย่าเพิ่งลง
พี่จันหอม
ปักหมุด
จนกว่าพี่จะถึง
ชยานะครับก็ให้
ลงแล้วค่ะคลิปเจ้านายขอบคุณ
กรุงเทพแล้วค่อยลงได้
สวัสดีค่ะคุณจันหอม
ครับโอ้ลงแล้วผมจนลืมเมื่อน่ะคลิปอ่ะ
ลงมีเรื่องแน่ว่าซั่นว่าไปค่ะสามีช่วยงานลุงว่าซั่นว่า
ขอบคุณนะ ขอบคุณน้อง
อืม
พี่ภาคไข่เค็มชัยยาว่าซั่นว่ามีดานแล้วชิดว่าซั่นว่า
เจ้า
สวัสดีครับนะครับก็
แม่น้อย เด็ดขาด
สาวนาต่าง
ให้ดู
มากว่าซั่นว่า
แดนเมื่อคืนหนูก็หายใจ
ไปเพลินๆ นะครับ
เอ้าพากันคุยกันไปเด้อท่านนะ ไม่ให้ลงค่ะ
หนู กั้นหายใจ
คิดถึงเด้อว่าซั่นผมก็คิดฮอดพวกเจ้าคือกันครับผม
โอเคขอบคุณครับ เฮียเดย์บอกให้ลุงทำประตูเสร็จ
เวลาป้าดาอ่านโอ้ย
เร็วๆอะไรต่างๆน่าจะดีขึ้น
นี่ก็
ป้าดาบอกว่าอย่ากั้นเด้อเดี๋ยว
บันไดมา
ไม่ใคร
กดให้แล้วจ้าคุณน้อง
กว่าจะสะกดได้นะ
พี่น้ำพึ่งคอยอยู่เป็น
มันยาวมากมันนานมากนะถ้ากั้นหายใจ
ไปลง
เดี๋ยวจะหายใจนะคะเนาะ
นอน
แม่ดาบอกว่าอย่ากั้นเลย
ดีขึ้น
เฮ้ยข่อยงงว่ะ
ตอนเช้า
แม่ดาอ่านผิดก็ FC ก็อ่านถูกก็แล้วกันเนาะ FC ก็เข้าใจถูกก็พอนะคะ
งึดหลับ
เวลาป้าดาอ่านหนังสือ
ซุ่มบัง
หนูลุ้น
ซุ่มบัง
มาส่งกำลังใจให้ตรงนี้
จะเห็นยังบ่
ลุ้นยิ่งกว่าลุ้น
ผู้ใดบ่เบิ่งคลิปข่อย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 ถอดเสื้อถอดส่งแลนแลนอ้อมกกอกอยู่ด้วยบาท
คุณสาวนาต่างแดน
วิวดีที่สุดเลย
ลงคลิปให้บ่เบิ่ง
ถือเป็น
วิวดีบ่
เอาเด้อ FC คลิปดูให้ถึงหมื่นเด้อ
ของแม่ดาด้วยนะคะ
ผู้เขาจะไปฮอดหลักพันหลักหมื่นแห่งหลักร้อย
อ่าน ที่
ลงไปเศร้าหลักร้อยอยู่คนเดียวโอ้ยที่เนาะ
ฝึกฝนการอ่านค่ะ
ลุงปะหน้าปูอยู่
ถามคุณบุญญาภาถามแอดมินของแม่ดา
แมนครับ
ตั้งแต่แม่ดากกอกนั้นยิ่งกว่านี้นะ
กินไม่เรียกติดคอครับ
ยิ่งอ่านไม่ได้
ตอนนี้แต่น้ำข่อยหายไปใส่ขวดหนึ่งข่อยเอาน้ำไปว่างไปใส่
นี่ยังดีขึ้นมาอีกนิดนึง
เอ๊ะ
ขนาดเรียนมาเกือบ
มาหน้าไม่ค่อย
เกือบปีนะคะ
น้ำน้ำน้ำ
เพิ่น
อ่านยังไม่คล่อง
ไปพูดระบอก
โอ้ตัวกินเบิดระบอก
ป้าดาอ่าน
ตามไม่กินเจ้าไปแล้ว
เอ้าแต่บ่บอกโอ้ยนี่ถามหากระเสืออยู่ วิวดีแท้เป็นยังไงวิวดีบอลพี่น้อง
นะครับแหม่เซลกันเล่นๆนะครับผู้ได้ไปเฮ็ดเนาะ
โอ้เกี่ยวกันเลยเนาะ
หนาวตาย
อันนี้กับมานั่งนั่นนะอัน
มาแล้วครับอย่า
โซ่อันของโคกกันเนาะ
คุณบอสนะสวยแล้วบันไดนะครับ
พวกเจ้ารักเบิ่งป๋องโคกลุงบ่
กำลังแต่งอยู่นะครับนะลุงกำลังแต่ง
เราห้องตื่นจากสำนักแล้วบอก
ครับข้างนอกครับ
เพื่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะอุ้ย99แล้วจะได้2จะได้100แล้วนะคะด้านด้านค่ะแล้วจะลงไลฟ์แล้วก็จะขึ้นมาอีกเครื่องนะคะ
ป๋องโคกกระโตกกระตากก่อน
อันนี้คือแม่ดากำลังเดินมาราธอนนะคะ วิ่งนี้ไม่ไหวค่ะ ให้คุณบุญญาภาวิ่งมาราธอนนะคะ
ลงได้แล้วพี่ขับรถดีกว่าไปแล้วสินะ ผมมีสมาธิขับรถมาเจ้า
แล้วนาอ่านนานจริง
ขอบคุณกำลังใจครับสุขุม
เรียนมากับคุณครูมา
ไลค์นะครับ
ปีหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าไม่ผ่าน
ช่องเพชรสมร
คิดมาเที่ยวเชียงรายครับผมเดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปเที่ยวนะครับ
สอบ นะคะ สอบตกก็ต้องย้อน
คุณนาย
ก็ต้องกลับมาเรียนซ้ำๆอีกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่อนุบาลอยู่นะคะ
สุนิสานะครับสุนิรา
เป็นกำลังใจให้แม่ดาด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ คุณซัมซุงวัสุอร
กำลังอ่าน
คุณสุรชัยคุณภาภา
วาย
นี่สกุลแม่ดาก็อ่านเน้น
ยังครับพี่ยังไม่อยู่เลยนะครับ
ไปกินเต้าเขาเต้าก้อนครับผมบักผักเอ้ย
อยู่ เพราะโซไม่อยู่ครับวันนี้
ขึ้นมาก
ข้าวด้วย
มินยืนยัน
เพราะซอยไม่อยู่
เลยเจ้านี่เนาะ
ก็ยังผิด
เอาพวกเจ้ากับเบิ้งเนาะ
แล้วก็ยังติดอ่านเหมือนเดิมนะคะก็ยังติดอ่านเหมือนเดิม
ทำเบื้องใน
ไม่สนใจขายของแล้วตอนนี้
ต้องไปขนทรายเข้าไป
เมื่อตอน
ลุงก็เอารถ
เมื่อตอนช่องเก่า
ก็อยากไปตรงนั้น
คุณต้องฉีด
นี่มา
ลุ้น
จรวจะได้
ไอ้แมลง
จน
พาไปเลี้ยง
ออกอะมัน
ปาก
สาวๆครับผม
กัดหมดเลย
ที่สอนลูกหาพามานะมาสั่นของโคกลุงหน้าดูแท้สั่น
จะล้างน้ำยาไปเพื่อ
ลุ้นจนปากเก่งตามแม่ดาไป
อ๋อครับ
ถ้าเราล้างเองไม่
ด้วยค่ะ นิสกุลแต่ ชอช่างแม่ดา
คุณสากายนะฮะ
ไม่
ก็สวัสดีครับ
มาจริงๆค่ะ ชอ
ซารายซารายซารายนะครับ
โซ่ มาตลอด
สวัสดีครับ
ชอโซ่ชอช้างไม่รู้ละค่ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ไม่ข้ามนะครับ ขอบพระคุณมาก
ไม่รู้มันจะออก
ปลูกต้นดอกไม้สวยค่ะช่วยกันดีจังใช่ครับช่วงเช้านะครับลุงปลูกเมื่อเช้า
ชอไหนล่ะค่ะ แต่ก็ยังดีนะคะที่แอดมินของแม่ดายังไม่รำคาญ
นะครับกำลังจัดสวนยังไม่เสร็จนะครับ ต้นคริสต์มาสต้นอะไรก็ประดับ
อยู่มาเกือบปีแล้วนะคะสอนยากสอนเย็น
ตรงพระพรหมด้านหน้าพระพรหมแล้วก็ด้านข้าง นะครับประดับความสวยงามครับ
คิดซะว่าแม่ดาเป็นเด็ก5 ขวบก็แล้วกันเนาะ
หืมจริงบอก
แล้วนี่จะไปส่งตือ
พี่พินสวัสดีค่ะน้องเอ็มสวัสดีค่ะ
อันไหนอ่านไม่ถูกก็หยิกบ้างก็ได้นะคะ FC
สวัสดีค่ะ อ๋อ โอ้ ยังโมหิวค่ะ
หิว
ชาวนาต่างแดนเป็นกำลัง
มาแล
อ้าว
ใจให้ค่ะ
้ ว
วับมาช้า
จะแวะมา
นาทีมาแล้ว
จะแวะมาหา แวะมา
ใครที่ถาม
คอย
สวัสดี
ถึงแอด
ให้
ค่ะขอ
นาที
กำลัง
ให้เจริญ
มาแล้ว
ใจ
ทุกท่านนะคะ
นะคะ
นะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะแม่ดากราบขอบพระคุณคุณ
ขอบคุณครับที่ไม่ให้โฆษณาขอบคุณแอดมินขอบคุณแอดมินทุกท่านนะครับเนาะที่ดูแลให้เนาะ
สาวนาต่างแดนมากๆเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆบ้างนะคะช่องเล็กๆนี้
ก็ นี่แหละทำงานก็ไม่ค่อยได้อ่าน
ถ้าไม่มี FC มาคอยเติมไลค์เติมกำลังใจให้ก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะ
ทันได้อ่านด้วย <laughs> ไม่ว่า
ก็เหมือนต้นไม้ที่ขาดน้ำขาดอาหารขาดปุ๋ยนั่นแหละค่ะ
เหรอ
ก็จะไม่มีโอกาสงอกเงยนะคะ
เดี๋ยวเขาชมอยู่ด้วย
น้ำข้ามมาเลยว่าสั่น
ก็ดูไป
น้อง
พี่มาตัง
เรื่อยๆ
ช่วย
สวัสดี
นะครับดู
มา
ค่ะ
ไปเรื่อยๆดูกันเพลินๆนะครับ
พาไปหลวงนา
นี่สกุลแม่ดา เรียก นิดว่านิชา กูลบ่คะ
ลุงพลแกเป็นคนขยันค่ะว่าสั่นนะ คิดอู้งานหรือครับ
กออูนกูลชา
พอดีล่ะเขามาชิด
นาง
กูล
ลงว่าสั่น
นางสาวในนาสวัสดีค่ะ
ลุงคงอยากกินไอติม
นิชากูลโอ้อ่านถูกอ่านถูกตลอดขนาดแอดมินยังอ่านขนาดชื่อแอดมินยังอ่านไม่ถูกเลยเอาใครเปิดเพลงมาเนี่ย
โอ้เสียงเพลงไหม
เมื่อคืน
อืม จ้ะ
อ่านนานเป็น
ไม่เปิดเพลง
อ่าน
โอ้นี่รถข้าวเหนียว
นานเป็นหนาวเหรอคะ
คุณปีกี้
พี่โกโก้สวัสดีค่ะ
แวะมาแค่แป๊บเดียว
อ่านนานเป็นหนาว
อ๋อโอเคธรรมะอยู่ในใจแวะมาแป๊บเดียวเอาโอเคไป
สวัสดีค่ะพี่โกโก้
ไอ้เราก็ค่อย
บ๊ายบาย ตามซิดกับบอได้เงินตัวพงพร
คุณ
ค่อยลุ้นอยู่
เหมือนกัน
ACS นะครับหัวใจพลังบวกมา
เอ๊ะชิดบอกว่าจะลงตั้งนานแล้วเนาะ
คอยหยิก
ยายกดให้แล้วนะคุณพัก
เออเราก็รออยู่เนี่ย
มึงหันจะว่า 30 เพราะว่า
พักนะครับคุณพัก
ชิด
มันเกิน
พักพักครับผม
แล้วเด้
ค่อยท่าเจ้าอยู่นี่นี่
คุณโสม
คอยหยิกตลอด
ผมข่อยเจ้า
ก็บอ
นะคะ
เบิ่งแน่
กว่าความว่าจะลงได้เพิ่ง 48 นาทีเพิ่ง
คุณโสมนะครับก็สู้ๆคุณวันเพ็ญภักดี
บอก
ขึ้นเลย
หัวใจพลัง
เออเอาไอฮอดพักไอฮอด1
แล้วที่เห็นอะไรลงช่องครับผม
ชั่วโมง
เอาล่มไปกลางให้ลุงแล้วโอ้ยให้แล้วตากแดดได้ครับผมวิตามินดีครับผมก็จะได้ดำครับ
ไอฮอด 1 ชั่วโมงก่อน
ว่าพวกเจ้านี่ก็เลยเนาะ
หยิกได้ค่ะหยิกได้นะคะแต่อย่าหยิก
เราใส่หมวก
คุณ
แรง
แล้วเสียเอา
มาเกต
เด้อ
ลมไปกลาง
นะคะ
เดี๋ยวจะร้องไห้
ให้เราดำแน่
นะครับ
บุญญาภาขอบคุณนะคะ คุณสาวนาต่างแดน บุญญา
เที่ยงแล้วพักทานข้าวก่อนนะครับ
เกาหลีค่ะ
นะครับตอน
เอาเที่ยงแล้วบ่
เที่ยงครึ่งแล้ว
เอาตายหิวเข่าขย้อนแม่ขอยหิวเข่า
ซ่ออยู่
คิดไปรับบักท่านปะ
แม่นบอก
เอาบักย่อมของลุงนี่เหรอ บักย่อมนี่เหรอ
เอา
ใส่แก้ว
มีลูกแล้ว
ต้นบักท่านต้นบักท่านอยู่หลังของน้ำผมแม่
บ่
แซ่บเด้หวานกรอบ
บ่มีหมดแล้วหมดแล้ว
พอดีพอดีกินดึกนอนอีกมันพร้อมพุ่นแล้ว
หมดแล้ว
เฮ็ด
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
เฮ็ดน้ำพริกข้าวคั่วพอดีเลยนี่
มาย่อมเนี่ย
โอ้ยบักย่อมไอ้บักย่อมฝาด
เอา
แก้วใส่หน่อยเนาะ
บักย่อมฝาด
บ่
หมดแล้วบ่เหลือแล้ว
สวัสดีครับพี่หนุ่มมาสั่นมา ธรรมะแม่มาดูป่องโคก
กินหมดแล้ว
กินหมด
ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะทำกับข้าวไปให้
เจ้านายเปิดสร้างรายได้ยังครับ เปิดแล้วครับเพิ่งเปิดครับ ลืม
มาพี่เจมส์
ลงเสร็จแล้วปล่อยเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สระบุรี
ให้ได้ใช่ขอบคุณครับ
ให้ลุงตากแดดดีแล้วลุงจะได้มีภูมิเยอะๆ
เอาหอยมา
ครับผมเอาเดี๋ยวผมมาลงไลน์นะครับ
หอยเจม
ต้มสุกยังพี่ โอ้
เต็มเต็ม
เออ
พอดีแล้วตอนแรก
หลายๆ
เอาแบบไหน
ตอนแรกก็สิหุงเขาพอดีแล้วมาไว
มาช่องแม่ดาแฟมิลี่ค่ะ
ให้ลุงไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวลุงเป็นลมคอยให้ได้กินข้าวแตะเศร้าเหมือนเพิ่นนั่งกินข้าวไปกล้องนึงหัวแต่แล้วกับเพื่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เป็นหยังพี่น้องเอ้ย อุ้ยเนาะ
เอา
ไป
ปูนไอ้กอก็ได้แล้วเนาะเบื้อง
เอาเจ้าต้องเอาปูนขาวแล้วเนาะหัวหาบ่แล้วมันก็สิปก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 อะเนาะ
ได้มันเดี๋ยวมันจะหนี
ทรายกับ ปูนนี่อีกสอบหนึ่งก็ได้แถวหนึ่ง
เจ้าคือบ่ซื้อปูนกาวมา
ถ้าปูน
กาวนี่เดี๋ยวทำให้ดู
โอ้
เอา
โอเค
อ๋อมีลุงมีสูตร
โอเคโอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับผมเดี๋ยวไปหากินข้าวกัน
กระโดดมาเด้อกระโดดมาเด้อ
ครับผมสวัสดีครับผม
มา
ไปหากินข้าว
กระโดดมา